เอาละครับกลับเข้ามาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับว่าแชมป์นะฮะคือทีมสีน้ำเงิน และทีมสีน้ำเงินนะครับสามารถทวีคูณเงินรางวัลได้นะครับอีก 10,000 บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ คุณต้องผ่านกำแพงโบนัสนี้ไปให้ได้นะครับก่อนอื่นต้องถามก่อนนะฮะช่วงนี้เนี่ยน้ำท่วมบ้านเรามากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุหนึ่งเนี่ยมาจากการตัดไม้ทำลายป่า แต่ณวันนี้แล้วนะฮะกำแพงโบนัสของเราเกี่ยวข้องกับการปลูกไม้ถ้าอยากรู้เป็นยังไงเชิญที่ Play Area สีน้ำเงินพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะครับกำแพงโบนัสจะพาคุณไปปลูกป่า กำแพงซ่า
เป็นกำแพงความสุขจากการได้ปลูกต้นไม้ร่วมกันนะฮะแต่ไหนตอนจบถึงได้ตัวใครตัวมันอย่างนี้ คุณบูบูครับลอดผ่านไปได้แต่คุณน้ำหวานและคุณซานินี่สิครับแม่ดูนะครับกำแพงชน <laughs> หายวับไปกับกำแพงคนหนึ่งครับหล่นน้ำอีกคนหนึ่งติดคากำแพงไปแบบที่เรียกว่าจะลงยังไงล่ะทีนี้ ฉันจะไปรู้แกเหรอ
และแน่นอนนะครับ ทีมสีน้ำเงินนะครับไม่ได้รับ 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ น่าเสียดายมากๆเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากทั้งสองทีมทีมสีแดงขอบคุณมากครับ
บ้า อะไรวะ
ขอบคุณทีมสีน้ำเงินขอบคุณครับขอบคุณครับ และต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสระว่ายน้ำ JD Pool และกาแฟเนเจอร์กิฟต์ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับใครอยากจะเข้ามาร่วมสนุกในรายการของเรานะฮะสมัครเข้ามาได้นะครับ www.holeintheworldthailand.com นะฮะจะได้เข้ามาร่วมสนุกกันแบบนี้นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ